ค่ะส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็มีการจัดกิจกรรมนะคะจิตอาสาปลูกป่าและก็กิจกรรมเอามื้อสามัคคีนะคะทำความดีถวายพระราชกุศลนะคะวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยนายนพดลจอมเพชรค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมเอามือสามัคคีทำความดีถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและจิตอาสาพระราชทานทุกภาคส่วนเข้าร่วมอยู่ที่หนองน้ำสาธารณะโคกบะเสียวอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดโดยประธานในพิธีก็ได้นำจิตอาสากล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจอย่างพร้อมเพรียงกันจำนวนสามครั้งเมื่อเสร็จสิ้นพิธีดังกล่าวก็ได้ร่วมการปลูกต้นไม้ปล่อยปลาและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบหนองน้ำสาธารณะโคกบาเสียวที่เป็นการปลูกจิตสำนึกให้คนไทยได้ฮู้จักความสามัคคีมีจิตสำนึกสาธารณะก็ให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและก็ประเทศชาติจากนั้นได้เปิดกิจกรรมเอามือสามัคคีทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล ที่แปลงว่าที่ร้อยตรีสุชาตินิบนัดนะคะอาศัยอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเก้าหมู่ที่แปดตำบลศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อให้จิตอาสาได้ปฏิบัติตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโคกหนองนาโมเดลซึ่งก็เป็นการผสมผสานเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ให้เป็นธรรมชาติจัดการของโตมันเองโดยมีมนุษย์เป็นส่วนในการส่งเสริมให้มันสำเร็จเร็วขึ้นเป็นระบบสร้างชีวิตที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ